โอเค วันนี้ก็ต้องสวัสดีด้วยครับในที่ท่านกำลังรับชมรายการ Pop Gamer ที วี S Sport เจ็ด ก็สำหรับวันนี้ครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่นเกมนี้ผมที่มีชื่อว่า Slender Man Re อะไรนะ Retro นะผมก็เป็น Slender Man ภาคเก่าแล้วทุกคน ตั้งแต่ปี สองพันสิบ นู่นเลยผมเกือบปลายสองพันเก้า สองพันสิบ นะ ซึ่งอันนี้ เออเป็นตัวเกม Slender Man Original ซึ่งปุ่มบังคับอ่ะมันค่อนข้างที่จะโบราณครับ แล้วก็ หน้าเมนูผมมีกด play กับกด Q ผม Q คือออก แล้วก็มีให้เลือกเออด่านหรือ section หรือฉาก แต่ว่า ผมจะเล่นตั้งเออเล่นตั้งแต่ไอเซตแรกอ่ะเออผมก็ด้านข้างคือเหมือนกับเออเป็น controller อะไรอย่างงี้ผมครับ กด play ผม เอาเฮียปาถึงกูก็เจอเลยฮะครับ มันไปยังวะเฮียมันยังไม่ไปทุกคน มึงอย่ามาหากูไอสัตว์ โอ้โหยันแม่งแล้วนี่อัดอยู่ปะเนี่ยโอเคครับคลิปกูอัดอยู่ผมคือกูยังไม่มั่นใจไงเออผมครับ เหยียดเคเปิดปิดไฟได้ครับโอ้โหโคตรเฟี้ยวเลยบอกเลยครับ โอ้โหแม่งครับ เคครับนี่ซึ่งไอเกมนี้ทุกคนผมมีมือถือรุ่นใหม่นะซึ่งมันมันเออเกมนี้มันไม่รองรับกูก็เลยมาเล่นบนมือถือเวอร์ชันเก่าแทนผมก็ใช้ใช้ไปก่อนครับโอเคแล้วก็ประตูเปิดได้ไหมเนี่ย โอเคเปิดได้มึงคอนเซ็ปต์ Slender Man เนี่ยมึงต้องให้กูเก็บกระดาษใช่ไหมเนี่ยไหนดูดิ กระดาษส้นตีนมึงอยู่ไหนอ่ะ อ๋อไม่มีอ่ะเนี่ยโอเคครับ เราไปอีกห้องหนึ่งครับผม มืดมากเนี่ยจอส อ๋อไม่มีกระดาษอยู่แล้วโอเคออก เราไปฝั่งนี้ลองดู ครับ เฮียกระดาษ อะไรวะ ลันผมโอเคเก็บได้หนึ่งหนึ่งแผ่นแล้วผม ครับออกไปแล้วผม ครับเดี๋ยวเราจะไปโซนนี้ต่อ reception สองผมนะ ครับ เนี่ยไอทางเนี่ยกูยังไม่ได้ไปเลยผม ครับโหลดโซนครับ นี่บ้านใครวะเนี่ยโอ้โหมึงเอ้ย เนี่ยคุณสังเกตครับปุ่มบังคับเนี่ย มันเก่ามากครับผมว่าแบบว่ามันไม่เหมือนปุ่มบังคับเกมมือถือปัจจุบันนะผมนะเคผม สองแผ่นแล้ว มึงอย่ามานะมึงคอนเซปต์มันเลยครับเวลาเก็บหนึ่งหรือสองแผ่นเนี่ยแม่งต้องมาผมไอตัว Slender Man ไอหน้าขาวเนี่ยผม เออ เฮ้ยทางออก ออกไปไหนวะ เอ้านี่บ้านมึงสี่เหลี่ยมเหรอเนี่ยเออมันก็เกมมันก็สี่เหลี่ยมอยู่แล้วเออทุกคนดูกราฟิกมันทุกคนภาพพิกเซลครับโอ้โหกูนึกว่าเกมยุคแปดศูนย์เก้าศูนย์เนี่ย ดูกราฟิกทุกคนด้วย กูดูใกล้ๆปุ๊บแม่งเหมือน Minecraft ดูมองไกลๆปุ๊บเออมันเหมือนอิฐนะผมพอดูใกล้ๆปุ๊บ เฮียเหมือนเกมอย่างกับเกมมาริโอเลยผมโอ้สุดยอดไปเลยมึงเนี่ยแม่งโอ้ โอ้มึง ไม่มีกระดาษครับออกครับแล้วนี่อะไรในบ้านหมาเนี่ยไหนด้วย อะไรวะ ออกก้อนหินนะผม ครับ เราไปอีกโซนหนึ่งครับตอนนี้เราเก็บได้สองแผ่นแล้วผมกระดาษ ครับอันนี้ก็เป็นด่านอะไรต้นทะเลทรายอ่ะต้นมะพร้าวหรือเหี้ยอะไรเนี่ย เออมึงมึงทำไร่อ่ะมึงปลูกซะเยอะเนี่ยผม สรุปกูจะเจอไหมเนี่ยกระดาษเนี่ยฮะ กระดาษอยู่ไหนเอ่ยมาหาพี่หน่อยสิจ๊ะ ส่วนใครที่อยากเล่นเกมนี้ผมก็ไปหาโหลดกันได้ครับแต่ว่าต้องเป็นมือถือ Android เก่าๆนะผม แบบว่ามือถือ Android ปี สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่อะไรเงี้ยถึงเล่นได้ครับแล้วก็ ไปหาใน Play Store ตอนนี้ไม่มีแล้วผมคือ Play Store ได้เอาออกไปแล้วแต่แต่เราสามารถไปหาโหลดเถื่อน เอ พี เค ได้ตามเว็บหนมครับ ได้สามแผ่นแล้วผม เออง่ายดีเว้ยใครอยากเล่นมึงไปแนะนำให้ไปโหลด เอ พี เค ผมแบบ โหลดตัวเกมเถื่อนเออจากในเว็บ Google Browser แต่ว่าระวังไวรัสด้วยนะผม ซึ่งตัวนี้ผมก็ได้ไปได้ไปโหลดไอ้ตัวเนี้ยทุกคนเออผมได้ได้มาฟรีต้องเออมันอยู่ในในบัญชีผมอยู่แล้วไงก็เลยเกมไม่หายมันอยู่ในคลังอยู่แล้วผม แต่ว่าถ้าปัจจุบันผมไปหาเล่นโหลดใหม่เนี่ยจะไม่มีแล้วผมครับ อะไรที่เจอกระดาษแล้วผม is coming ครับ is coming คืออะไรวะมึงมึงจะเสร็จเหรอเออมึงจะเงี้ยนแตกเหรอวะ ครับ สี่แผ่นแล้วเว้ยโอ้โห โอเคมันน่าจะมันน่าจะอยู่ด่านละแผ่นอะไรอย่างเงี้ยเปล่าเออลองดูผม ครับ ไปด่านต่อไปครับอ่าด่านนี้จะเป็นด่านหิมะผมอ่ะ มาเรามาหาต่อครับ เผื่อเจอครับเผื่อเจอไม่ใช่อะไรผมเนี่ยมันอยู่ข้างหลังกูเลยมันมาแล้วผม เฮ้ยก้อนหิน โอเค มึงนี่แมทโอ้โหมึงวางป่าเนี่ยส้นตีนมากแล้วกูเดินไม่ค่อยได้เลยผม มันอยู่ฝั่งนั้นหรือเปล่าวะ เฮ้ยเฮ้ยเจออะไรเจออะไร จะบอกว่าเกมนี้แม่งสามารถทะลุต้นไม้ได้ครับแม่งโคตรเฟี้ยวเลยกูนึกถึงเกม Big Rig เลยไอเกมที่ เกมห่วยเออเกมห่วยตำนานนะ โอ้โหแม่งหาไม่เจอเลยเว้ย เอ้ยเฮียเฮีย Slender Man เกือบไปแล้วโอ้ยห่า ไม่เจอครับมันต้องมีดิหรือกูพลาดวะเออเดี๋ยวกูลองไปดูฝั่งนู้นก่อนนะผม กูอาจจะพลาดก็ได้ครับผมโอเค โอเคครับเดี๋ยวเราลองดูฝั่งนี้ดูผม เอ๋ไม่ไม่เอ่ย ไม่มีครับผมผมแม่งเยี่ยมไปเลยฮะ เอาไปไหนวะ ครับ แต่เราลองเดินเดินริมริมนี้ดูว่าเผื่อเจอผม ครับเฮ้ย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 ระวัง เจอไหมเนี่ยไหนดู อย่าบอกนะไม่มีเนี่ย เออไม่มีเหรอทุกคน เดี๋ยวกูลองหาฝั่งนั้นก่อน เออไม่ต้องหาแล้วกูไปโซนอื่นแม่งเลยผมง่ายดีครับ ครับมาแล้วผม อ่าดาบต้นกระบองเพชรครับโอ้โหมึงนี่ โอ้โหเป็นต้นกระบองเพชรที่มันหันตามเราด้วยผมโอ้โหแม่งโคตรหลอนครับ กูว่าแม่งหลอนกว่าไอ้หน้าขาวนี่ครับผมกระบองเพชรเนี่ยผม ไอ้เหี้ย เมื่อไหร่เจอในกระดาษกูรอนานแล้วนะเนี่ยโอ้โห แต่กูลงไปฝั่งนั้นดูนะผมโอเค นี่ไงเจอแล้วกระดาษ Fresh the key นะผมครับ เรียบร้อยแล้วไปโซนอื่นต่อครับ ได้ห้าแผ่นแล้วเว้ยกูจะเป็นอิสระแล้วจู เฮ้ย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 ระวังระวัง เฮ้ย Slender Man เวอร์ชันนี้ผมว่ามันไม่ค่อยน่ากลัวนะทุกคนมันไม่ค่อยน่ากลัวเลยเออ ทำเกมได้ส้นตีนจริงครับผมภาพแบบพิกเซลอ่ะเอออย่างเกม Contra นะผมโอ้ เจอเนี่ยไม่เจอครับ โอ้โหมันเลยมึงชักว่าวมัน ไม่มีเลยอ่ะโอเคเราไปฝั่งนี้ดูดู ใครอยากเย็ดโลลีบ้างคะโอ้โห เฮ้ยก้อนหินสีส้มหน่มแม่ ครับ เจอไหมไอ้กระดาษ ไม่เจอครับ โอเคฝั่งนี้ผม โอเคสรุปกูไม่เจอผมก็ไปโซนอื่นแทนผม ครับ โอเคด่านต่อไปด่านอะไรเอ่ย อ๋อด่านเมืองครับ ด่านเมืองครับผมโอเค เปิดได้ไหมเนี่ย เปิดไม่ได้ครับ อู้เจอกระดาษแล้วจอสไหนดูดิ It's here ผมโอเคครับ It's here ผม ได้หกแผ่นแล้วผมเหลืออีกสองแผ่นก็กูว่าชนะแล้วผม อีกสองแผ่นอีกสองแผ่นกูจะหาตรงไหนวะเนี่ยไม่เจอเลยเนี่ยครับ นี่ก็ไม่มีครับผมโอเคเราไปฝั่งนี้แทนนะผม ตรงนี้จะมีไหมไม่มีครับโอเคฝั่งเนี้ย ฝั่งนี้ก็ไม่มีครับผมปาโซนทางเดิมผมโอเคครับ โอเคอ๋อดาบสุสาน อ๋อแมปมันไม่ได้เล็กๆทุกคนมันกว้างอยู่ผมโอเค โอ้มันมึงมีคนตายอ่ะเนี่ยครับ ไหนดูฝั่งนี้ ไม่มีเหี้ยอะไรเลยผมโอ้เยี่ยมเลยอ่ะทะลุไม่ได้ไอหาที่ต้นไม้มึงทะลุได้แต่ทีอันนี้ทะลุไม่ได้ผมไอไม้กางเขนเนี่ยผมครับ ไหนเลยไม่มีครับผม กูเจอแล้วกระดาษ โอ้สวรรค์ go back ผมกลับไปครับผมครับ กลับไป งั้นกูขอไปทางนี้ก่อนกูยังไม่ได้เข้าเลยผมไม่ได้เล่นนานเลยจำอะไรไม่ค่อยได้ผม เหลืออีกหนึ่งแผ่นเองทุกคนเหลืออีกหนึ่งแผ่นแล้ว นั่นไงกูเจอแล้ว บิส เรียบร้อยครับ เอา ไอ้เหี้ยแล้วเกม complete เอาแล้วเอามันให้กูกลับไปเก็บที่เดิมอีกเออโอ้ไอ้ห่าเอ้ยอะเอาไปว่ามันจบเกมแล้วผมครับ จบเกมกันทีอย่าลบหนีตายห่างไม่มีทางรักจะสิ้นไป ไม่เคยจริงใจหลอกให้ล้มตัวเธอเฝ้าเธอรับเธอจริงใจ รักแล้วชอบช้ำใจ หลงไหลอยู่ทุกวัน รักที่ต้องแบ่งปัน เว้ยครับแม่งหลอกกูให้กูเก็บแล้วสุดท้ายกูไม่ได้เคย complete เลยแม่ง complete แบบงงๆผมครับ โอเคเด้อใครชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe กับผมกดแชร์ด้วยครับโอเคเดี๋ยวเจอกันต่อเกมหน้าเหมือนเดิมพวกกูจะ cast เกมส้นตีนเลยก็ต้องรอต่อไปนะผมครับ